สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
ก็กลับมาพบกับพี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
Toyota Prius นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตู
นี่ ถูกต้อง
ทรงจะไม่เหมือนใครเลยพรีอุสนะคะ
ใช่แล้ว
มาแบบพร้อมกับความหรูหรานะคะ ด้วยออปชั่นนะคะ1เลยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น ตัวสลูปนะคะ
จ้ะพี่
เขาไม่ได้เรียกสลูปจริงๆเขาเรียกเป็น moonroof ก็คือสามารถเปิดหลังคาดูพระอาทิตย์ดูแสงจันทร์เนาะเป็นออปชั่นเต็มเลยตัวนี้นะคะ
อ๋อ อือหือ
และที่สำคัญเป็นรุ่นไฮบริดนะคะประหยัดสุดๆเลยตัวนี้
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ ออปชั่นยังมีอีกหนึ่งออปชั่นที่ลูกค้าบอกอาจจะไม่สำคัญตอนนี้ แต่ว่าเต๋ามองว่ามันเป็นออปชั่นที่ติดมากับรถ แล้วมันเป็นตัวออปชั่นเต็มตัวนี้ต้องมี
อ่ะ
Navigator
อ๋อ Navigator
นะ มีครบหมดเลยน้องอ้อม ตัวนี้เป็นตัวรุ่นตัวสุดท้ายนะของพรีอูด
อ่าฮะโอ้โห สุดยอด เพราะฉะนั้น
คันนี้มาพร้อมกับราคา 449,000 บาท
โอ้โห 449,000 บาท จากล้านกว่าบาทตอนป้ายแดง
ใช่แล้ว คันนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
โลโก้จะเป็นสีฟ้า อันนี้คือเอกลักษณ์ของไฮบริดนะคะตัวนี้ไฟหยักก็คือรุ่นสุดท้ายของพรีอูดแล้ว
ไฮบริดค่ะ
นะคะ ไฟ ไม่ใช่ไฟหยักอย่างเดียวข้างในนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์2ดวงด้วย
โอ้โห สุดยอด
ออปชั่นแบบออปชั่นยุโรปเลยนะส่องสว่างทั่วไทยเลยไปไหนมาไหนนะคะ
ค่ะ
ชัดเจนนะคะจะวิ่งกลางค่ำกลางคืนวิ่งกลางวันได้หมดนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้ดีจริงๆ
ถูกต้อง อือฮึ
แล้วเสียงเงียบมาก เงียบเดี๋ยวจะพาไปดูภายในอีกว่าได้ความหรูแค่ไหนสำหรับพรีอูดคันนี้
ใช่ แม็ก ไม่ใช่แม็กจากโรงงาน แต่ว่าเป็นแม็กที่ลูกค้าเนี่ย
หล่อเลยอะ
ให้มานะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย
หล่อเลยน้องอ้อมเป็นแม็ก5 ก้าน
หล่อมาก โอ้โห ดู
แม็กแต่งยางใหม่ด้วยนะคันนี้นะคะ
ใช่ แม็กแต่งยางใหม่
แล้วตัดด้วยสีแดง
ถูกต้องพี่
ซึ่งกำลังฮิตอยู่รถสีขาวล้อสีดำแดง
โอ้โห
กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่
สุด สุดมากพี่เต๋า
นะ คันนี้นะคะ Toyota Prius Hybrid ปี
ค่ะ
2013 ราคาเพียง 449,000 บาท
9,000 บาท
จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย
ถูกต้อง
1.99 จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 1.99 ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน
อือหือ
รายได้เท่าไหร่ก็จัดมาเนาะเพราะว่าผ่อนระยะยาวผ่อนได้นาน
จัดไป ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะพี่เต๋า
ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าขารายได้แค่
ค่ะ
15,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว
นี่ดูนะคะในส่วนของตัวนี่คิ้วกันศาสตร์มีมาครบนี่เห็นไหมเอ่ยดูตัวกระจกใช่
คือออปชั่นคือเต็มแล้วแถม accessory พร้อมนะคะ
ถูกต้อง
กระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วสีนะคะจะเป็นสีขาวมุกทั้งคันเลยคันนี้คือสวยมากๆนะมีเสน่ห์แล้วก็ไม่มีจุดด้อยเลยอ่ะแล้วก็มาดูข้างหลังนะคะ จะเป็น แฮชแบ็ก5ประตูก็คือตัวเนี้ยข้างหลังนะคะจะเป็นกระจกนะคะเห็นไหมคะคือเขาจะได้แบบว่าความหรูก็ตรงกระจกนี่แหละน้องอ้อม
อือฮึค่ะ
นี่ คือจะไม่เหมือนใครแล้วก็ทรงเขาจะเป็น
ค่ะ
slope ลงเหมือนแนวสปอร์ตออกแนวสปอร์ตนะคะบางทีขับบนท้องถนนคนไม่รู้จักก็จะคิดว่าเป็นรถสปอร์ตไม่ใช่นะคะเป็นซีดะเป็น5ประตูธรรมดานี่แหละ
อ่า 5 ประตูแฮชแบ็กนี่แหละ
แต่เขาได้ความหรู
ถูกต้องพี่เต๋า
พอเปิดออกมาน้องอ้อมหูกว้างมาก นะ
กว้าง
กว้างจริงๆนะคะนี่สามารถเก็บของได้เยอะนะคะมีผ้ารองด้วยนี่
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นี่มีครบเลยอุปกรณ์นะคะคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวรถสวยทั้งคันไม่มีตำหนินะคะ
ต้อง
นี่ปิดปุ๊บเห็นไหมดูความแบบหรูของเขาดูความหรูหราของเขาข้างหลังตูดเติดสวยงามมาก
ให้ดูเลย ใช่ อ่ะ
สีสวยทั้งคัน
ค่ะ
คันนี้บอกได้เลยนะคะยืนยันสภาพได้เลยนะคะลูกค้าขาราคาถูกมากแล้วก็ออปชั่นเต็ม
ถูกต้อง
ได้ตัวออปชั่นเต็มได้ปีใหม่ได้ดอกเบี้ย 1.99
โอ้โห สุดยอดมากอยากให้เห็นออปชั่นภายในพี่เต๋าพาดูเลยเป็นไงบ้าง
นะคะ สวยมากน้องอ้อมเห็นไหม เห็นไหมคะด้วยความสปอร์ตของรถนะคะภายในจะเป็นสีดำนะคะ
ค่ะ
ภายในดำนะแล้วที่สำคัญนะอย่างที่พี่เต๋าบอกคือออปชั่นเขาเต็มพอเข้ามาข้างในเราเรียกความหรูได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเต๋าจะสตาร์ทให้นะคะสตาร์ทให้ฟังเสียงแต่ลูกค้าจะยังไม่ได้ยินเสียงนะคะอันนี้เต๋าสตาร์ทแล้วนะคะก็ข้างหน้านะคะเรือนไมล์นะคะคือการทำงานของไฮบริดนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
การทำงานของไฮบริดเราจะเพิ่มนะคะการทำงานของไฮบริดไปนี่
จ้ะพี่นี
เราก็เหยียบ่ไปเนาะให้แอร์ทำงานแล้ว
อ่าฮะ
Toyota Prius นะคะเขาจะเป็นการชาร์จในตัวอยู่แล้วเวลาเบรกมันจะเป็นเหมือนการชาร์จในตัวอยู่แล้วฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องสนใจว่าเฮ้ยแบตเตอรี่จะ
จ้ะพี่
หมดหรือเปล่าหรืออะไรไหมเพราะว่าแบตเตอรี่มันชาร์จทุกครั้งที่เราเบียดที่เราเหยียบเบรก
อ๋อ
ฉะนั้นตัวนี้เต๋าแบบตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงนะอยากใช้รถเยอะๆไปเดินทางไกลๆนะคะอยากประหยัดแล้วก็เสียงเงียบตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยรถสวยออปชั่นเต็ม
ค่ะ อือหือ สุดยอด
อ่ะ
นี่ให้ดูเลย
ปิดประตูก่อน คันนี้นะคะเป็นรุ่นไฮบริดรุ่นท็อปนะคะออปชั่นก็จะมีหลังคานี่
หลังคาแก้ว
ที่เต๋าบอกนี่ หลังคาสลูป
นี
หลังคาแก้วหลัง่คาสลูปสามารถเปิดสลูปได้นี่อ่ะเปิดไว้ก่อน
เปิดไว้ก่อน
เปิดไว้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่เปิด <laughs> เล็บ ลูกค้าก็ปิดให้มันเป็นหลังคาแก้วสามารถดูพระอาทิตย์พระจันทร์ได้แสงอาทิตย์แสงจันทร์ได้
อือหือ
ออปชันนี้อาจจะไม่ได้สำคัญกับลูกค้าบางคนนะคะกับใครบางคนแต่ว่าพอเราได้เป็นออปชันเต็มแล้วมันก็เหมือนกับเพิ่มความหรู
ค่ะ ถูกต้องพี่
นะคะ แล้วก็มี navigator พร้อมนี่
อ่าฮะนี่ navigator
navigator ในยุคปัจจุบันอาจจะไม่สำคัญแต่นะคะแต่มันเหมือนการเพิ่มออปชันที่คุณได้ออปชันเต็มขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเวลาคุณกู้ไฟแนนซ์เวลาคุณขอสินเชื่อเขาจะต้องดูออปชันของรถก่อน
ค่ะ ถูกต้องพี่
บางคนไม่ได้ซื้อสดส่วนใหญ่จัดไฟแนนซ์ก็คือออปชันเต็มคุณสามารถกู้ได้เต็มกู้ได้ล้นได้อ่ะแล้วก็ยังมีออปชันนะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะนี่เบาะไฟฟ้าปรับขึ้นลงนี่ปรับได้หมดนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็น
อ่าเบาะไฟฟ้า
multifunction สามารถจูนปรับจูนเครื่องเสียงได้ต่อบลูทูธได้นะคะนี่สวยมากเห็นไหมคะข้างหน้ากว้างมากกว้างความกว้างของข้างหน้ากว้างมากเนี่ยปรับเบาะให้ดูนะคะเราสามารถ เลื่อนมาได้ซึ่งคนข้างหลังจะนั่งได้สบาย
เป็นเบาะหนังนั่งสบายมากพี่ดูได้เลยนะคะพอเข้ามาข้างในเนาะนี่ไหมเอ่ยนั่งสบายแล้วดูพื้นที่นั่งของเขา ด้วยความที่ตัว Prius เนี่ยคือมันเป็น slope ใช่ไหม slope หลังพี่แล้วคือ
ใช่
มันจะทำเหมือนเรารู้สึกว่าคนที่นั่งเนี่ยคือถ้าตัวสูงเนี่ยไม่รอดแน่ๆแต่เอาตามตรงคือ170
ค่ะ
180หรือว่ายังนั่งได้สบายนะพี่ดูแล้วดูด้านหลังเนี่ยคือเขากว้างมากเลยนะและนี่มีที่วางแก้วนะคะถ้าสมมุติว่านี่ไม่เอ่ยนั่ง
ถูกต้อง
รถดูสบายนะคะนี่แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่ใช้แล้วคือเพิ่มพื้นที่ในคนนั่ง
ไปกันหลายคน
นี่ไปกันหลายคนอยากให้ลองเข้ามาดูตัวนี้นะคะเพราะว่าออปชั่นเป็นตัวออปชั่นเต็มแถมได้ล้อแม็กไปแบบฟรีๆเลยต้องลองเข้ามาดูค่ะกับราคา 449,000 บาทลูกค้าได้ออปชั่นที่เต็มนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่พิเศษสุดนะคะ
สำหรับคันนี้นะคะนี่คือเครื่องไฮบริดเงียบสนิทแค่ไหนนะคะเครื่องไฮบริด
นี่ยังเปิดเครื่องอยู่นะพี่
ใช่แล้วน้องอ้อม
โอ้โหเปิดเครื่องอยู่
เงียบมาก
เงียบ
นะเงียบมากเงียบแบบเห็นไหมถ้าเกิดเครื่องเงียบสนิทอย่างนี้นะคะลูกค้าขาเครื่องเงียบด้วยช่วงล่างดีด้วยออปชั่นเต็มด้วยขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
Toyota Prius 1.8 Hybrid ปี 2013 ราคา 449,000 บาทนะคะปิดเลยน้องอ้อม
9,000 บาท โอ้โห ไป
รถสวยเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะตัวนี้
อยากให้ลองเข้ามาดูนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากนะคะก็คือกดไลค์กดแชร์ให้กับกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของกฤษฎาทุกคนเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้พี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ